เราไปถามคุณพ่อเจ้าขากันว่าซื้อขนมโอโจ้มาให้พวกเรากินกันจริงหรือเปล่าไปเร็ว คุณพ่อเจ้าขาซื้อขนมโอโจ้สุดแสนอร่อยมาให้หนูเหรอคะ
เอาครับไม่ใช่ซื้อให้คุณย่าเจ้าขาครับเจอคุณย่าเจ้าขาบ้างเปล่า
คุณย่าเจ้าขาอยู่นู่น
เอาไหมไม่ได้หนูกินเยอะแล้วอันนี้ของคุณย่าเขา
เอ้า โอ้ ทำไงดีอะอยากกินขนมโอโจ้สุดแสนอร่อยอ๋อคิดออกแล้วคุณพ่อวิ่งไปหาคุณย่าเหนื่อยมากเลยอะ
เจอยังครับเจอคุณย่ายัง
หนูเจอคุณย่าเจ้าขาแล้วแต่คุณย่าเจ้าขาอยู่ตรงนู้นนะคุณพ่อมันไกลมากเลยวิ่งไป
อ่ะไปไปไปพาพี่ไปสิ
โอ้ยคุณพ่อเดินไปไม่ไหวหรอกมันร้อนแล้วก็มันเหนื่อยมากเอางี้เดี๋ยวหนูกับน้องๆแฟนคลับอะอาสาเอาขนมโอโจ้สุดแสนอร่อยไปให้คุณย่าเจ้าขาเอง
ฮะ ทำไมอ่ะ เหรอ
คุณพ่อจะได้ไม่ต้องเดินเหนื่อยไง
เหรอ ไปกับน้องได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ถ้าน้องไปกับพี่เจ้าหนูก็กดใจกดติดตามกด repost มานะบอกน้องๆที่อยากไปกับพี่เปล่า
น้องๆขาอยากเอาขนมโอโจ้สุดแสนอร่อยไปให้คุณย่าเจ้าขากับพี่ไหมคะคุณพ่อเจ้าขาจะได้ไม่ต้องเดินเหนื่อยไง
กดแล้วใช่ไหมแสดงว่าจริง
หนูพูดจริงไม่ได้โกหกน้องๆพี่พูดจริงใช่ไหมพี่
โอเคเอาไปให้คุณย่าเจ้าขานะให้พี่ทำอะไร
คุณพ่อก็นั่งรอตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวหนูอะ
โอ้น่ารักจังเลยนะเนี่ยนะ
น้องๆกับหนูเป็นห่วงคุณพ่อไม่อยากให้คุณพ่อเดินเหนื่อยเพราะตอนนี้อากาศมันร้อนเดี๋ยวหนูกับน้องๆเอาไปให้คุณย่าเขาเองคุณพ่อไปนั่งเถอะเดี๋ยวหนูกับน้องๆเอาขนมโอโจ้สุดแสนอร่อยไปให้คุณย่าเจ้าขาเอง